สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวอ้อย ข้าวอ้อย ข้าวอ้อยจ๋า หันมาหาท่านผู้ชมหน่อย บุ้ย ท่าใหญ่ เอิ้นบ่หันแหม เล่นนำมีนาดีกว่า มีนา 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า อ่ะ สวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีจ้าท่านผู้ชม หนูชื่อมีนาเด้อจ้า หันหน้ามาดูลูกอะ หนูชื่อมีนาเด้อจ้า โอ้ย เด็กน้อยมื้อนี้คือบ่ให้ความร่วมมือกับแม่แน่เนาะ สวัสดีจ้า นอนลองแรงแงงเด้อ นั่น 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 มาแล้ว มาแล้ว บุ้ย ฮอยแผลดีไปลูกละ ถืกกัดอ่ะ โอ้ แผล แผลแห้งแล้ว แผลแห้งแล้ว ข้าวอ้อย เอ้ย ข้าวอ้อยสวยจังเลย ข้าวอ้อยสวยจังเลย เอ้ย นางสวยแต่ใดดอกแม่ บ่ต้องมายากนำนางดอก สวยขนาด สวยหมดปีหมดชาติ สวยขนาด เอ้ย สวย เอ้ย แม่ต้องแนมเบิ่ง เอ้ย แนมเบิ่ง มันแนมเบิ่งเด้อ นั่นแนมเบิ่งไผอีกเนาะบาดนี้ โอ้ย โอ้ย ผู้ใดมาน่ะ ปาด ปาด อู้ เอื้อยมาแล้ว เอื้อยมาแล้ว หนีดอก บ่ยุ่งกับไผดอก เอ้า ลัดมาทางนี้ สิมานั่งกับแม่ติลูก สิมานั่งนำแม่ติ นี่รายการสิไปฉีดวัคซีนแล้วนี่ โอ้ รายงานมาแล้ว รายการที่จะไปฉีดวัคซีนในวันนี้ ตัวไหนจะโดนเข็มก่อนกัน ระหว่างข้าวอ้อย มีนา มอคค่า ใครจะเป็นหนูทดลอง ใครจะเป็นหนูทดลอง วัคซีนมาแล้ว โอ้ย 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 คาบกระดาษไปแล้ว ว้าย ว้าย คาบกระดาษ ดื้อ คาบกระดาษ เดี๋ยว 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 ไอ้นางเฮ็ดเล่นซื่อๆ ดอกแม่ นางอยากเขียนหนังสือ นั่น นั่น มีนาก็สิเขียนติ นี่นา เอามาให้แม่เร็ว นั่น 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 ไปเขี่ยหยังนั่น เอาคาบมาดู คาบมา คาบมาให้แม่เร็ว เร็วลูกหลานเร็ว เห็นบ่ ยายข้าวอ้อยเฝ้ารายการฉีดวัคซีนแล้ว นางสิเขียนให้แม่อย่างสวยงามเลย เดี๋ยว เดี๋ยว มอคค่า เอ้ย มอคค่ามาเล่นนำน้องละมื้อนี้ ซุมื้อบ่มา อีหล่ามาแล้ว นางก็อยากเล่นอยู่เด้แม่ นางก็อยากเล่นอยู่ โอ้ย มีนา มีนาอยู่นี่จ้า อยู่นี่ละแม่ อยู่นี่ละ เฮ้ย ดูเด็กน้อยวันนี้เขาเป็นหยัง มอคค่า สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังลูก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ เอาเลียมือแม่ยังกระดอก เอา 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 โอ้ย เสียงหยังอะ เฮ้ย เสียงหยัง เสียงผู้ใดฮ้าง เอากระดาษเข้าไปหยัง กระดาษฉีดรายชื่อฉีดวัคซีนมันสิขาดของเพิ่น เอามา เอามา เอา ปล่อย เอ้ย นางสิแย่ง เอา ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อย บ่ปล่อยถืกแสะ บ่ปล่อยถืกแสะ เอ้ย แม่อย่ามาหยาดนะ โอ้ย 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 เอาทางพี่ทางนั้น หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ ข้าวอ้อย หยุด หยุด แม่ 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 อยากเล่นนะ อยากเล่นนะ เครียดเราเห็นบ่ อยากเล่นเด้เนี่ย อยากเล่นแม่นี่ หาญาตินางจังเลย ตนละญาติแม่ บ่ต้องมาทำท่าเครียดอยู่นี่ เด็กน้อยมื้อนี้ มีนา มีนาไปแล้ว มีนาไปแล้ว มีนา โอ้ย นอนแล้ว ยำยังอะลูกล่ะ ฮะ ยำยัง ยำยัง มีนากินยัง ข้าวอ้อยเครียด ข้าวอ้อยเครียด เอ้ย เป็นไงแม่ให้เลี้ยงน้องเด้อมื้อนี้ เลี้ยงน้องเด้อ เลี้ยงน้องมีนาเด้อ อย่ากัดน้องเด้อลูก อย่ากัดน้องเด้อ นางขี้นอนแม่มาเว้าหลาย ขี้ฝันเอาเลข ขี้ฝันเอาเลขมื้อให้มันถืก ใกล้ฮอดมื้อเลขออกแล้ว นางขี้นอน เอาชิวๆ เด้อลูกหลานเด้อ เฮ้ย เสียงหยัง เสียงรถไผมา เสียงรถไผมา หืม ว้าย เสียงรถไผมาเนาะบาดนี้ เอา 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 ไป ไป บ่มีไผไปฮับจักคน เออ บาดนี้ มื้อนี้ยังบ่พากันไปฮับพ่อเนาะมื้อนี้ ตายแล้ว เด็กน้อยมื้อนี้บ่ทำหน้าที่หมาที่ดี เออ บ่ไปฮับพ่อ <laughs> เสียงรถพ่อมาบ่ฮับเลยมื้อนี้ <laughs> เอ้ย สุเทียคือแล่นฮับ มื้อนี้เป็นหยังบ่ฮับพ่อจักโต นอนเบิด ตาย เฮ็ดหยังกับลูกไว้ ลูกบ่ไปฮับจักโตนี่ สุเทียเขาแล่นฮับแล่นต้อนหั่นน่ะ พุ้น เขานอนเซยเลย
แล่นไปหาบักดำ บักดำไปตัดไปเลย ขามัน
โอ้ย ส่ำพ่อละแม่